อ้าวว่าไงพวกนาย
เออว่าไง
ไม่ได้เจอตั้งนานเลยเนาะ
ใช่ตั้งแต่เหตุการณ์ซอมบี้มาเราไม่ได้เจอเลยนะประมาณสามเดือนนี่แหละไปกักตัวมา
อย่างน้อยเองก็ฆ่าซอมบี้ตัวยักษ์ได้ว่ะคนสุดยอด
แม้แม้ไอ้มาร์คตั้งแต่เองกักตัวสามเดือนนี้เองไม่ได้ตัดผมเองหล่อขึ้นนะเนี่ยแม้แม้จะเชียร์เราสิก็เขินเหมือนกันนะเนี่ยก็ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นหรอกเพื่อน
แน่แน่
แล้วพวกนายสองคนมาอะไรหรอแถวนี้
อ๋อฉันกับเอนิตี้ไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าว่ากักตัวเสร็จแล้วโอเค อ๋ออย่างนี้นี่เองเหมือนกันเลยถ้าว่ากักตัวเสร็จก็ไปซื้อของเอ๊ะนั่นอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรไปไหนเนี่ย
อะไรวะ อ้าวเอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไงเอาเอาเอากูบินได้เอา
ว้าวกูไปอยู่เลยเฮ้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 ยอะไรวะ
กูจะอยู่เลยเอาเอาเอา ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
my god
อะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยกูบินได้
เนี่ยทำไมวะเนี่ย หืม
ที่นี่ที่ไหนวะไม่แน่ใจวะที่ไหนวะ
ฮะ